ถ้าเด็กของพี่ลูกหลานของพี่ได้ออกไปทำกิจกรรมนี้บ่อยๆพี่เชื่อนะด้วยความสามารถ และผู้ใหญ่ที่ปลูกฝังเขานะ เขาต้องเก่ง และเอาตัวรอดได้และเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
มี feedback ที่จะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมมากขึ้น อย่างในเขาก็ถามหนิงอาทิตย์นี้ไม่มีเหรอโอ้ไม่มีพี่ แล้วเราบอกโอ้เหรออยากให้มีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับ เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าลูกเขาได้อะไรกลับไปเยอะขึ้น จากที่ บางทีเวลาว่างจากลูกเนี่ยหาแล้วลูกหายไปไหนหรือบางทีพ่อแม่ไม่อยู่ จะต้องไปธุระลูกฉันจะไปอยู่ไหน แต่ตรงเนี้ยเขารู้ว่าเอ้ยเด็กมาอยู่ตรงเนี้ยโอเคปลอดภัยแน่นอนฉันมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกอยากให้เราทำกิจกรรมหลายๆอย่างเกี่ยวกับเด็กไปเรื่อยๆ
ลอยล่องลอยโผบิน จากแผ่นดินทะเลสีครามความเหงาเอ่ยก็คอยเหยียบย่ำให้ท รมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทาย สู่จุดหมายที่ไกลลิบตา เพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้าอิ่มเอิบดวงมา ดอกไม้ แย้มกลีบ บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ที่ลอยล่วงผ่านจากใจเราสองหนึ่งสองสามฮึบจงมอบความรักด้วยใจภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน
หนูชอบไปเที่ยวชุมชนบ้านบาตร
อืม
เพราะรู้กับการตีบาตรแล้วก็รำวง ที่บ้านบาตรมันสนุก ก็เพลงเพราะด้วย การทำบาตร ชอบตอนที่อยู่โรงเรียนทำ ปกสมุด สี่ก็ลาพี่ๆก็ซึ้ง
คุ้มครองความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน ความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน
ทำได้ดี
เอาอีก